ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ อ่าพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ครับทางบริษัทคูโบต้านะครับทาง อ่าแม่ข่ายของบริษัทคูโบต้านะครับโดยสาขามหาสารคามนะเพิ่นก็ได้มา อ่าเอารถเกี่ยวนะครับ ไปปรับปรุงนะครับไปปรับปรุงอ่าเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพิ่มสมรรถภาพให้เป็นรุ่นใหม่นะครับให้เป็นขึ้นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะว่าทางบริษัทจะเห็นจุดบกพร่องนะครับพี่น้องเขานะครับ เอ่อคือเพิ่นบริการในฟรีนะครับบ่ว่าจะเป็นค่า ออกมารับรถนะครับบ่ว่าเป็นค่าสร้างหรือว่าเป็นค่าต่างๆนะครับ เอ่อเพื่อให้มันเป็นสมรรถภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้คือเป็นรถเก้าสามตัวที่ขายดีที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับตั้ง สร้างนะครับกำลังขับรถมาขึ้นรถนะครับ นี่พิกัดอยู่ที่บ้านห้องที่ครับพี่น้องครับตำบลย่างตลาดอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่นี่ครับไปเป็น อ่า ครอบครัวคูโบต้านะครับอยู่ สาขาสารคามครับพี่น้องครับ จังใดก็ขอขอบคุณทางอ่าบริษัทคูโบต้าใหญ่ในพี่น้องเด้อนะครับ ทางบริษัทผู้ผลิตนะครับเป็นดูแล ให้เขาได้ ใส่รถที่มีสมรรถภาพ อ่าที่มีคุณภาพอย่าง อย่างดีนะครับดีที่สุดนะครับที่เพิ่นที่ ได้เห็นมาครับ อ่าขึ้นรถแล้วครับ ขึ้นรถแล้วครับ เอาไปปรับปรุงไหม ยูทูบ สมบัติจัดทุกเฟรมกดเนี่ยนะ นะครับคือเอ่อ
อันนี้
พอปรับปรุงเนาะครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดให้เบิ่งครับ อ่ามีอย่างแน่นะครับรายการอย่างแน่ที่ที่ได้ปรับปรุงให้เพื่อ นี่ครับ เสริมนะครับ เสริมโครงและตะแกรงเก้าสามนะครับ แล้วก็เสริมโครงและตะแกรงเก้าสามนะครับไอ้
อันเดียวอันเดียวกัน
อันอันเดียวกันครับ อ่าพี่น้องครับนี่ก็คือเฮาสิได้เอารถนะครับทางบริษัทคูโบต้า เพิ่นมารับรถเข้าไปปรับปรุงสมรรถภาพให้มันดีเยี่ยมหน่อยเนาะครับ
ครับผม
โดยบริษัทสารคามนะครับโดยโดยโดยทาง
ผู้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 ภาษาสารคาม
คูโบต้าสารคามครับพ่อแม่พี่น้องครับจังไดก็ดูแลกันมาตลอดเป็นครอบครัวคูโบต้ามาตั้งแต่สมัยรถรถอีแต๊กน้อยนะครับ
ครับผมครับ
เปลี่ยนจากควายไถนามาเป็นอันนี้ครับ ครับผมครับ ครับเป็นไรก็ ขอขอบคุณนะครับทางบริษัทคูโบต้านะครับ แม่นสมมุติว่ามีโครงการอีกต่อไปก็คงสิเป็นคูโบต้าคือเก่านั่นแหละครับเพราะว่าเคยใส่กันมาแล้วนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสมบัติชัดทุกเฟรมนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาในช่องเฮาแล้วก็ที่ดูชมคลิปต่างๆแล้วก็ ขอสวัสดีครับ